อ้าว เริ่มมาตามข้างใน
เสื้อยืดค่ะ ตัวนี้เป็น oversize รุ่นนี้นะต้องบอกเลยว่าใครที่ชอบผ้าใหม่สีสด โอ้ยดูดิ สวยมากเลยตัวเนี้ย รัดเซลหรอ รัดเซลนะคะพี่ลายพรางอย่างงามเลย
กูวิ่งเร็วเกือบตาย
อุ้ยใหม่นะคะ รุ่นนี้เน้นเน้นผ้าใหม่ สีสดสะอาดสกรีนแน่น คอแน่น ให้ดูใกล้ๆ ดูดิ พี่ดูสีนะคะ ดูคอ ดูสกรีนนะ
นั่งกระสอบบี้เลยเหรอ
ฮะ
นั่งกระสอบบี้เลย
ไม่ใช่ ตัวนี้จะมีโปโลผสมด้วยนิดนึง สวัสดีค่ะพี่นพพร สวัสดีทุกคนเลย คลิปที่สองนะคะ วันนี้เปิดเสื้อยืด oversize ให้ เมื่อกี้ไปเคลียร์สต็อกมานะคะ มันเหลือแค่ไม่กี่ลูกเองนะ เปิดให้นะคะ ดูดิ สกรีนดี สกรีนแน่นนะคะ โปโลก็คือสวยเลย
เออ
รุ่นนี้คือ oversize นะคะ ไซส์เริ่ม เอ็กซ์ แอล นะ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์
หืม
Aeropostale เนี่ยพี่สังเกตสกรีนนะคะ สังเกตความสดสีนะคะ
เออพี่ได้ไปไหน
เนี่ยสกรีนดี คอแน่นนะคะ รุ่นนี้ ใครเน้นแบบความสะอาด อยากได้สะอาดสะอาดนะคะ จัดรุ่นนี้ไปเลย สามพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะ สี่สิบห้ากิโลนะ อุ้ยตัวนี้มัดย้อม ใครรับพิมพ์รับมาส่งให้ฟรีไปเลยกระสอบนี้นะคะ มีประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนะคะ เป็น oversize นะ อุ้ยตัวนี้ยี่ห้อนี้นะคะ เอช แอนด์ เอ็ม โปโลก็สวยสะอาดนะ ใครขายออนไลน์นะคะ ใครไลฟ์สดได้รายได้เนี่ยพี่เอาไปขายได้เลย โอ้เนี่ยสกรีนดีทุกตัวเลยอะ ใครที่เน้นงานสะอาดนะ รุ่นนี้นะคะ ขอคนเน้นผ้าสะอาด
เอาอะไร
ต้นทุนต่ำกำไรดีนะคะ
แล้วต่อ
เอาไปรีดนิดเดียวพอ ไม่ต้องซักนะ รุ่นนี้ไม่ต้องซักเลย สะอาดเลย ได้ข่าวว่าขายวันละร้อยลูกเลยช่วงนี้ แชป ข่าวมาจากใครวะ น้องวุฒิเชื่อพี่ป้าอย่าหาพี่งั้นงี้เลยนะ ใครที่บอกว่าขายได้วันละร้อยลูกนะ กินสตรอเบอรี่เป็นอาหาร <laughs> นอติก้า คนคนนั้นกินสตรอเบอรี่เป็นอาหาร
ตกใจค่ะ
ซี เค หูย ซี เค คือพี่พูดทุกวันนะว่าแบบโอ้โห ทุกวันนี้นะคะ ขายได้เนี่ย วันละยี่สิบลูกเนี่ย ก็แทบจะลงไปกราบ พระสุธาแล้ว <laughs> จริงๆ พูดเลยนะคะ แต่เราก็ยังต้องขายนะคะ ยังต้องทำมาหากิน เนี่ยไอตัวนี้เห็นหลายหลายตัวนะตัว พี เนี่ย เกี่ยวอะไรกับสตอ กินสตอเป็นอาหารไง ถ้าใครบอกว่าขายดีขายได้วันละร้อยลูกนะ กินสตอเป็นอาหารเลย <laughs> หรือไม่ก็อยู่คนละประเทศกับเราอะนะ อาจจะอยู่คนละประเทศกันนะ <laughs> ตลาดก็ปิดหมดถามหน่อยดิจะขายใคร
ไปวัดห้า
นี่ที่ขายได้อยู่ทุกวันนี้ก็คือลูกค้าที่มีหน้าร้าน เมื่อวานก็บอกนะ มีหน้าร้านของตัวเอง หรืออยู่ริมถนนที่ไม่ได้ไปขายในตลาดอะ แล้วก็ขายออนไลน์นะคะ ที่ยังขายได้อยู่เนี่ย คนขายออนไลน์เท่านั้น อย่างคนที่เหมาผ้าร่มไปสามสิบลูกก็คือเขามีร้านเป็นของตัวเอง เป็นตึกแถว เขาแบบไม่ต้องปิด อ่ะแชปค่ะ นั่นน่ะคือเขาก็คือสั่งได้ แล้วก็ออนไลน์เท่านั้นนะ ที่แบบยังยังสั่งกันอยู่พ่อค้าแม่ค้าตลาดนี่คือแบบหมดสิทธิ์ โอ้สกรีนสวยขายทิป เออพี่ พี่ก็ไลฟ์ส่งของนะก็ไลฟ์เห็นเห็นเลยนะว่าแบบวันหนึ่งก็คือแบบ โอ้ยส่งแบบ ได้ยี่สิบลูกสามสิบลูกนี่คือเก่งแล้วอะ นอติก้าค่ะ ขายทิปนะ ถ้าใครบอกขายดีมากขายดีขายวันละร้อยลูก ขอของดีหน่อยอะไรอย่างนี้เลยนะ ขอของดีให้พี่หน่อยน้องวุฒิ ใครยังขายได้อยู่นะคะ สั่งได้เลย
ก็ตายแล้วเนี่ย
ใครยังขายได้ อันนั้นเอาไว้ อันนั้นเอาไว้ ใครยังขายได้อยู่ ใครมีพื้นที่ ใครยังมีพื้นที่ โอ้จัดดูอิด พี่ไนกี้จัดดูอิดแล้วคือแบบ ใหม่กริบกริบตัวหนังสือไม่ลอกไม่ล่อน เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยนะ คือใครที่ยังมีพื้นที่ให้ขายของนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งได้ ช่วงนี้ราคาดีๆทั้งนั้นนะคะ สินค้าไม่ได้ขายแพงเลย <laughs> บางงานก็แทบไม่ได้แบบมีกำไรอ่ะพี่ ติดคอปกเยอะจังครับพี่ พี่ถ้าพี่ไม่ชอบติดคอปก หนูมีป้ายขาวดูไบ แล้วก็ป้ายดาวเหลือง สองรุ่นนั้นไม่ติดคอปกค่ะ สั่งได้เลย อันเนี้ยคือ หนูแจ้งตลอดแจ้งลูกค้าว่ามันติดคอปกแต่สภาพมันได้สภาพ สภาพมันคือกริบ สำหรับคนที่ชอบสภาพนะคะ แต่ถ้าไม่เอาคอปกมีมีป้ายขาวดูไบแล้วก็ป้ายดาวเหลืองนะคุณพี่เอา ทัก inbox ได้เลยเดี๋ยวส่งรีวิวให้ดูนะคะ ราคาเดียวกันหมดเลยนะคะเสื้อยืด oversize สามพันเก้าร้อย เท่ากันนะ ชอบแบบไหนสั่งแบบนั้นนะตรงตรงตามสเปคตัวเองได้เลยนะคะ ตัวนี้มันจะมีติดคอปกเนี่ยเห็นไหม แต่ ลูกค้าหลายท่านชอบเพราะเอาไปมันขายได้บางคนคือขายได้แต่ว่าถ้าบางคนบอกว่าโอ๊ยคอปกขายไม่ได้เอาเอาป้ายอื่นได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวมีให้เลือกนะนี่ป้ายห้อยนะคะตัวนี้ยี่สิบเก้าเหรียญใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือขอคนที่เน้นสภาพสะอาด เน้นใหม่เนี่ยแล้วสวยๆเลยนะคะ ขายได้แทบทุกตัวอะไรแบบนี้นะสำหรับรุ่นนี้นะคะ สามพันเก้าร้อย ลูกนี้ส่งให้ฟรีเนี่ยตัวนี้ไนกี้ขอดูหน่อย ไนกี้อีกแล้วพี่อะดูให้ดูใกล้ๆสีสดแค่ไหนนะคะ ให้ดูว่ามันใหม่มันสดนี่ ถ้าถ้าชอบใหม่ชอบสดแนะนำป้ายนี้นะคะ แค่นั้นเอง ถ้าไม่ชอบคอปกมีอีกสองรุ่นให้เลือกนะ มีแบบอื่นไหมแบบอื่นหมายถึงแบบไหนอะคะลูกค้า ที่โกดังขายประมาณร้อยกว่าอย่างนะคะตอนนี้ ทำบัญชีเองนะคะสินค้ามีมากกว่าหนึ่งร้อยชนิด ไม่ได้มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวไม่ได้มีแค่เสื้อแบบนี้อย่างเดียวนะลูกค้า จะเอาอะไร ดูหน้าเพจก่อนได้เลยว่ามีตัวอย่างสินค้าอะไรให้ดูบ้างนะคะ ชอบอันไหนก็แคปแล้วก็ส่งให้แอดมินได้เลย สามพันเก้าร้อย ลูกค้ารุ่นนี้อู้ดาร์ทค่ะ รุ่นนี้ขาย สามพันเก้าร้อย นะคะเสื้อยืด oversize ปนโปโล ขาย สามพันเก้าร้อย ใครสนใจลูกนี้พิมพ์รับรีวิวมาได้ทุกตัวใครจะเอาลูกใหม่ก็สั่งลูกใหม่ได้เลยนะคะ สามพันเก้าร้อย บาท สี่สิบห้า กิโลค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวได้ เน้นสภาพใหม่สีสดงานสะอาดมีโปโลปน ใครไม่อยากได้โปโลปนสั่งป้ายอื่นนะคะ ป้ายนี้มีโปโลปน ชัดเจนเนาะ
คุ้นคุ้นนะตัวนี้คุ้นมาก
ชัดเจนนะคะ หนูชัดเจนแน่นอน
คุ้นมากเลยตัวนี้
<laughs> แจ้งลูกค้าชัดเจนนะคะ
คุ้นมากเหมือนเคยเห็นนะ เหมือน เอ ซี ดี ซี นะ เนี่ย
ใครอยากลุ้นหัวผ้าแต่ไม่เน้นสภาพ เก่าแค่ไหนเอา เก่า เก่าแค่ไหนฉันเอา ฉันไม่สน ฉันอยากได้ ฉันอยาก ลุ้นหัวผ้า ก็สั่งป้ายอื่น นี่แชป ใครที่จะสั่งป้ายนี้ ขอคนเน้นงานสะอาดเท่านั้นเลยนะคะ โปโลก็ขายได้ครับ ใช่ไหมอ่าหนึ่งท่านมา เสียงหนึ่งท่านมาแล้วนะคะ <laughs> ใช่ ถูกต้องพี่ โปโลก็ขายได้ เพราะว่ากระสอบโปโลล้วนก็มีแยกขายต่างหากนะคะ ขายดีด้วย ใครชอบเอาไปเลย ให้ สามพันเก้าร้อย ได้ทุกตัวลูกนี้ส่งให้ฟรี อุ้ยน่ารักจังเลย โคนัน โคนันตุ๊กตา ตุ๊กตุ่น
ใช่เหรอคนนั้นอ่ะ
อ่ะมันเขียนโคนันอะ เนี่ยเห็นไหมคะ สกรีนแต่ละตัวคือยังดีอยู่เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เน้นสภาพเนาะ เน้นขายได้แทบทุกตัวเลยนะคะ ตัวเสียคือน้อยมากๆนะคะ เนี่ยกล้ารีวิวให้ดูทุกตัว กล้าหยิบให้ดูทุกตัว เพราะว่าเราชัดเจนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ หยิบให้ดูอย่างชัดเจนเลย โอ้สกรีนสวยจังเลยตัวนี้ เออ สกรีนแน่นๆ ใครไม่อยากได้โปโลสั่งป้ายอื่นนะ มีนะคะ มีป้ายดาว แล้วก็ป้ายขาวดูไบนะคะ สามพันเก้าร้อย เท่ากัน แต่ถ้าใครอยากได้โปโลไปด้วย เสื้อยืดไปด้วย แล้วสีสดๆ ผ้าใหม่ๆ ให้เอาป้ายนี้นะคะ มีสามป้ายให้เลือกตอนเนี้ย
อืมแล้วจริงไว้แล้ว ไว้มันจริงปะวะ
ไม่รู้สิ ยังไม่เห็นเลย อุ้ยโปโลสวยจะตาย
โอ้โห
ใครรับพิมพ์รับมาแล้วกัน เดี๋ยวรีวิวให้ดู ตัวนี้ไบวีคปะ
โอ้พังหมดเลยว่ะตัวนี้
ไบวีคปะดูข้างหน้าพี่หน่อยอะไร
โอ้โห
ไม่ไม่หมายถึงไอ้สกินข้างหน้านะ อ๋อ นึกว่าไบวีคไม่ใช่
พังหมดเลยไม่รู้ ไม่ได้ว่ะ
นี่เห็นไหม สกรีนดีแทบทุกตัว เนี่ยโปโลก็คือเนี่ยทอมมี่มั่งแชปมั่งนะคะ โปโลก็เป็นแบรนด์ดีๆทั้งนั้นเลย สีก็สดผ้าก็สะอาดนะคะ นี่ oversize เนาะ ยกออกเลยจ้า ตัวนี้งานอะไรเนี่ยเม็กซิโกเม็กซิโกเม็กซิโก รีวิวให้ชมครบทุกตัวเลยนะคะ พี่ซัมเมอร์ประมาณ ร้อยเจ็ด ร้อยแปด ได้คุณพี่ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ อยู่ประมาณนี้นะ กระสอบ สี่สิบห้า กิโลนะคะ โอ้ดูสีดิ ดูความสดความใหม่ ทุกคนลูกค้าทุกคนที่สั่งรุ่นนี้ไป จะต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าผ้าสะอาดจริงๆด้วยค่ะ สะอาดใหม่จริงๆค่ะ คือแค่นั้นเลย ขายได้นะคะ แทบทุกตัวเลย ใครชอบสภาพให้จัดไปเลยรุ่นนี้ นี่สกินแน่นนะคะ สีดำอ่ะมันจะดำสนิทนะ แต่ว่าพอมันโดนในเนี่ยกล้องแล้วมันเฟดไปนิดนึง ไนกี้ค่ะ สภาพดีนะคะ ใครอยากดูป้ายอื่นให้ทักข้อความแล้วขอรีวิวได้เลยนะคะ มีสามป้ายนะคะ ตอนนี้เสื้อยืดโอเวอร์ไซส์ที่โกดังมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดสามป้าย ชอบป้ายไหนซื้อป้ายนั้นนะคะ ซื้อให้ตรงความต้องการของตัวเองจะได้ขายได้นะคะ อืม ดี
ตัวอะไร
แค่นี้ก็ต้องถามด้วย ตัวนี้ไงเอาตัวนี้เอาตัวอันมาเอามา ทำไมต้องโมโห ตัวนี้ Superdry ค่ะพี่ Superdry ตัวนี้ดิสนีย์นะคะดิสนีย์ โอ้โหดิสนีย์มาทั้งตระกูลเลย มาทั้งตระกูลดิสนีย์เลยนะคะ มาครบเลย ตัวนี้ ใต้วาง เสื้อยืดแขนยาวมีค่ะทักแชทได้เลย พี่ซัมเมอร์รับโอเคพี่ซัมเมอร์ขึ้นก่อนนะคะ พี่ซัมเมอร์ปักหมุดให้นะคะพี่วีระพลไม่ทันนะคะ เสื้อยืดแขนยาวลูกค้าทักแชทเลยนะคะเดี๋ยวส่งรีวิวให้ดูนะคะ อ่ะใครจะสั่งรุ่นนี้นะคะเหลือไม่กี่ลูกแล้วนะคะ แคปหน้าจอได้เลยใครเอาป้ายนี้นะคะแคปหน้าจอป้ายนี้เท่านั้นนะคะใครจะเอาป้ายอื่น อย่าแคปส่งไปนะคะลูกค้าอ่ะใครอยากได้แคปหน้าจอทักหาแอดมินได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ